สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ นี่นะครับ อ่า ไม่ค่อยชัดนะครับ อ่า Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็วันนี้ก็มากล่องใหญ่เลยนะครับ นี่เพื่อนๆ ใหญ่มากนะครับ กล่องนี้ แต่ว่าใหญ่แต่กล่องนะครับ ของเนี่ยมาดูกันนะครับ นี่ใหญ่กว่าไม้บรรทัดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมา แกะกันดูเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือได้มาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็คือ ซื้อด้วยแล้วก็ส่งมาขายด้วยนะครับ งงหรือเปล่านะครับ ก็ ซื้อด้วยก็คือส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งผมผมจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับ โอนเงินไปแล้วประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือยังไม่ได้โอน เพราะว่าน้องเขาส่งมาให้ผมดูก่อนนะครับ ว่าซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ก็ก็ส่งมาก่อน หลักๆอ่ะที่โอนไปแล้วก็คือหมื่นหมื่นนิดๆนะครับ ก็เป็นเหรียญเหรียญเหรียญหลักๆที่จ่ายไปก่อนนะครับ ที่รู้ อ่าที่รับซื้อแน่นอนนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นก็คือส่งมาแล้วก็ผมตรวจเช็ค แล้วก็จะโอนโอนเงินให้กับน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นน้องที่ซื้อขายกันมานานนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ กล่องใหญ่ทีเดียวนะครับ <coughs> เดี๋ยวตัดแกะออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ อ่า อืม โอ้ โอ้ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอากล่องออกก่อนดีกว่านะครับ ใหญ่มากนะครับ ก็เป็น ส่งมานะครับ จากจังหวัดอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ แต่ว่า ซื้อมานะครับ น้องคนนี้ก็ ขาย นะครับ ส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวแกะแกะออกก่อนดีกว่านะครับ อืม เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ กล่องใหญ่มากนะครับ อืม ก็ดูกันเพลินๆนะครับเพื่อนๆ ใจเย็นๆนะครับ ห่อมาหลายชั้นเลยนะครับ อ๋อ มาเป็นถุงอย่างนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวมาเทออกดูเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ อืม ดูกันเลยนะครับ ก็เล็กลงนะครับ เดี๋ยวปรับปรับปรับมุมกล้อง อ่า โอเคนะครับ ก็ได้นั่งเก้าอี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ยืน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 ถ่ายอยู่นะครับ อ่าอันนี้เหรียญสองบาทนะครับ ปี <coughs> ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ถ้าเพื่อนๆหลายๆท่าน <coughs> ขออภัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหลายๆท่านอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็จะเห็นเหรียญแบบนี้นะครับ มีขายกันอยู่ทั่วไปนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เอามาลงขายกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ถุงหนึ่งหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อันนี้ได้มาสองถุงนะครับ สองร้อย แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะไม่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 กี่เหรียญนะครับ ไม่ถึงร้อยเหรียญนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ปีห้าศูนย์นะครับ อันนี้เดี๋ยวกองไว้ก่อน แล้วก็มี เดี๋ยวแกะออกมาให้หมดก่อนดีกว่านะครับ มีเหรียญสองบาทปีห้าหนึ่งนะครับ ก็คละสภาพกันมานะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปนับอีกทีนึง เดี๋ยวดูกันผ่านๆก่อนนะครับ แล้วก็มีมาอีกนะครับ อันนี้ปีห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวดูผ่านๆกันก่อนนะครับ โอ้ มีหนึ่งบาทครุฑด้วยติดมานะครับ หนึ่งบาทครุฑสองเหรียญมี อ๋อ มีสองเก้านะครับ ช่อฟ้าสั้น แล้วก็มีห้าบาทเรือหงส์นะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็เหรียญ อ่า เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เนื้อเกินมีเรือ สี่สาม สามสี่ สามสี่ สี่สี่ สามสี่ สี่สอง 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 สี่สี่ นะครับ มองเห็นไหมครับ สี่สอง อันนี้เนื้อเกินด้านหน้านะครับ สามสี่ นะครับ ก็ อ่า นี่สี่หนึ่ง แต่ว่าสี่หนึ่งมันชำรุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็ผมก็ต้อง <coughs> ดูราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นชำรุดนะครับ สี่สอง สี่สาม สามสี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ อันนี้คือที่มาดูก็คือยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวมาดูที่จ่ายตังค์แล้วนะครับ อืม อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน คุ้นๆไหมครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆก่อนนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ สี่ศูนย์ นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ออกมาเยอะนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับเหรียญนี้นะครับ ผ่านไม่ผ่านครับ นี่ดูขอบเฟืองนะครับ <coughs> ขอบเฟืองช่วยได้อีกนิดนึงนะครับ <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ได้เข้ามานะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ตัวติดลำดับที่หนึ่งนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ <coughs> ตรงนี้มันเป็นคราบนะครับ ผมมองว่าเหมือนกับ มีเส้นกระเบื้องนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ถ้ามีเส้นกระเบื้องนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ดูหลายๆจุดนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีราคานะครับ เหรียญห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ได้มานะครับ แล้วมาดูเหรียญนี้นะครับ นี่ได้มาเป็นกองเลย เดี๋ยวนี้วางไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือได้มาชุดนี้นะครับ สี่หนึ่ง นะครับ <coughs> อันนี้ สี่หนึ่ง หมดเลยนะครับ สามสิบ สามสิบห้า เหรียญนะครับ ที่ที่คุยกันไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <coughs> แปด เก้า สิบ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ อันนี้สิบแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบละ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า นะครับ สามสิบห้าเหรียญนะครับ ได้มาเพิ่มครับ วันนี้ สามสิบห้า เหรียญ แต่ว่ามันต้องมีเหรียญแบบ อ่า นี่เหรียญนี้ผมเจอแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีติดมานะครับ นี่เป็นเหรียญ <coughs> ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ พบเจอบ่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือยังรับซื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับ ราคาก็ตามสภาพแล้วก็ตาม ตามยังไงอะ ตาม อ้างอิงจากราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ ถ้าราคาถูกในกลุ่มถูกผมก็ราคารับซื้อก็ลดลงมาอีกนะครับ ก็เพราะว่าผมก็ต้องอิงราคาจากกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ คลิปนี้ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ เล็กๆน้อยๆ ก็ ก็ไม่เชิงเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ทีเดียวนะครับ นี่ <coughs> ได้เหรียญนี้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยว จะไปโอนเงินส่วนที่เหลือนะครับ เพราะว่ามันมีสองส่วนนะครับ มีส่วนหนึ่งส่วนนี้คือโอนแล้วนะครับ สี่สิบ แล้วก็ สอง บาท แล้วก็ส่วนนี้ อ่า อันนี้ก็คือยังไม่ได้โอนเงิน เดี๋ยวก็จะติดต่อน้องเข้าไปนะครับ แล้วก็ โอนเงินให้นะครับ ก็คือ <coughs> น้องเขาอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ แล้วก็เคยซื้อขายกัน นานแล้วแหละ แล้วก็กลับมามาเจอกันอีก แล้วก็ได้ซื้อขายกันอีกนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็มีอะไรก็แบ่งปันให้ผมเหมือนเดิมนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวก็จะไปเคลียร์ แล้วก็โอนเงินให้น้องเขานะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็น <coughs> อันเนี้ยจะเป็นของอีกชุดหนึ่งนะครับ ของของพี่คนหนึ่งเขาฝากขายนะครับ เป็นเหรียญห้าปีสี่สิบ เหรียญสิบปีปีสี่หนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็เป็นของน้องเขานะครับ ที่ผมรู้จัก ก็ของน้องเขาเดี๋ยวค่อยโอนให้นะครับ อันนี้โอนชุดนี้ไปแล้วนะครับ หมื่น หมื่นนิดๆนะครับ มี มี มีตัวนี้ มีตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สองบาท สองร้อยกว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ เหรียญห้าปีสี่สิบ หนึ่งเหรียญ แล้วก็มีเหรียญสิบปีสี่หนึ่ง สามสิบห้าเหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับแกะกล่องเพื่อที่จะได้บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับในการแกะการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคือซื้ออะไรก็ได้ซื้อแบบซื้อมือถือซื้ออะไรซื้อขายออนไลน์อ่ะเราต้องมีบันทึกคลิปไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้แบบถ้าสินค้าออกมาไม่ตรงนะครับเราจะได้มีหลักฐานในการ คุยกับคนที่ส่งมานะครับว่าเออของมันไม่ตรงนะเราถ่ายคลิปไว้นะ แต่ว่าถ้าของตรงโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือโอนเงินได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝาก ช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ Saranrom CoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางติดต่อก็เหมือนเดิมนะครับติดต่อได้นะครับหลายๆท่านบอกว่าเพื่อนเต็มเพื่อนเต็มติดต่อไม่ได้นะครับแต่ว่ายังติดต่อได้นะครับมีสมาชิกใหม่ๆส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูทุกวันนะครับผมทยอยตอบกลับอยู่นะครับก็ใจเย็นๆนะครับอาจจะตอบช้าบ้างนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ผมทำคนเดียวไม่มีทีมงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปจัดเหรียญก่อนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ